สวัสดีครับพี่น้องเจอกันช่วงไม่แรงนะครับ วันนี้กลินจะพามาเข้าครัวนะครับทำไอ้ วันนี้ได้บะเคียมาหน่วยบะเคียบะเคียฝรั่งนะครับบะเคียบะเคียม่วงเนี่ยนะครับ แต่บะเคียนี่มันจะหวานอาผัดลำมากๆเลยไพ่บอกอันนี้ก็เอาไปลองเป็นเป็นบะเคีย อ่าหน่วยหน่วยใหญ่ๆสีม่วงๆเนี่ยผิวมันจะเป็นสีม่วงเนี่ยฮะตังไหนข้าวจั่วเลยพี่น้องอ่าก่อนที่เราจะหั่นไอ้นี้เนี่ยครับเราหั่นแล้วเราก็เอาแจ้นั้นไว้ก่อนพี่น้อง เราเอาแจ้ อ่าน้ำเกลือบ่ฮื้อมันดำครับถ้ามันดำแล้วมันจะบ่เหมาะนะครับ อ่าเขาแจ่น้ำเกลือแล้วไป มีแฮมอย่างคือใส่น้ำเกลือใส่มะนาวอย่างเงี้ยทำให้มันข้าวดีนะครับวันนี้กระลินจะผัดใส่จีนนะใส่เนื้อเนาะอ่าผัดมะเขือใส่เนื้อใส่ใบโหระพานะลำขนาดตะเอียพี่น้องลำเอามาพ่อเลยว่าลินจะทำจะได้ครับ
Uh, six twenty-one. six twenty-one, two off the target. What about you, John? I got six twenty-two.
ใส่ น้ำมันเล
six twenty-two. One step closer, one integer closer.
ย ผัดมะเขือนะผัดไปบะไอ้คืดไอ้อย่างบ่ออกก็ลองเอาไปผัดดูนะครับ
Uh, so Australian four.
ผัดมะเขือใส่เนื้อใส่หมูใส่ไก่ได้หมดนะพี่น้อง
Seventy-five,
นี่ก็ลินจะใส่พริกเม็ดหนึ่งเหมือนเดิม <laughs> เพราะลุงจะกินตัว ลุงก็กินแกว่นนะบอกที่อันเนี้ยเพราะว่ามันมันออกรสหวานๆมันบ่เหมือน ปกติเป็นผักนี่เป็นกระตึงชอบอยู่แล้ว
Just one off the target. Did you get to the target, Lily?
I can, um, and I'll check it first. Now, a hundred minus seventy-five
เจียวกระเทียมพี่น้องเอ๋ยเจียวกระเทียมกับพริกหนึ่งเม็ดเหมือนเดิม
five is six hundred and seventy-five. They're two away from the target. Four divided by four is one. Three minus one.
เจียวกระเทียมให้หอม จากนั้นก็เอา เนื้อลงไปผัดพี่น้อง ผัดเนื้อเสร็จปุ๊บพอเนื้อสุกก็ปรุงรสเออก็ใส่นั่นเลยก็ได้ใส่บะเขืออะไรก็ไปผัดครับแล้วก็ปรุงรสพี่น้อง
We head into
ปรุงรสเลย
your first word. It's a car. Including this part, entrance or exit, either way will not count. Go on.
เรียบร้อยแล้วก็ใส่เนื้อ เนื้ออันนี้เอาเป็นถ้าจะใส่เป็นเนื้อชิ้นหรือเนื้อสับก็แล้วแต่นี่พอดีกลินมีเนื้อสับก็ใส่เนื้อสับ
So
ผัดมะเขือใส่เนื้อใส่น้ำมันหอยใส่นี่ตะเอียพี่น้องบ่ต้องยำนักหนา ตอนนี้เริ่มสุกก็ปรุงรสเลยพี่น้อง น้ำตาลหนึ่งช้อน แต่ผัดมะเขือต้องปัดน้ำตาลพี่น้องมันถึงจะลำอ่ะ รสดีหนึ่งช้อน พริกไทย ซีอิ๊วดำ มันหอย ซอสแม็กกี้เพื่อความกลมกล่อม ซอสปรุงรส จากนั้นก็เอามะเขือที่แช่น้ำใส่เลยนะพี่น้อง เราต้องแช่น้ำนะพี่น้องถ้าเอาเอาเอาขึ้นไว้ตังบนแล้วมันจะมันจะดำจะบอมบอก เผือกก็หั่น สีใหญ่ๆซะหน่อยเพราะว่าเวลามันหดแล้วมันก็จะพอดีพี่น้อง ผัดจนมะเขือสุกพุ่นนะพี่น้องเอ๋ย ผัดจนมะเขือสุกเขาก็มา อ่าจิ้มรสถึงหน่อยแล้วเราก็ว่าเขาจะมันขาดเลือดเราก็จะได้ปรุงก่อนใกล้ยกลงก็ใส่ใบโหระพาก็อันละพี่น้องทำแบบที่อย่างเงี้ยครับ ก็สุกแล้วนะพี่น้องพอเขาผัดมะเขือจนสุกเรียบร้อยแล้วก่อนจะโป่งลงนะฮะเขาก็จะจิ้มแล้วก็จิ้มว่ารสชาติมันจะเป็นจะใดนะฮะ รสชาติ โดยรวมมันจะเป็นจะใด อืม ก็ถือว่าผ่านแล้วนะพี่น้อง ลิงก็จะบใส่ยังไงแล้วนะ ตอนยกลงก็จะใส่ ไอ้ใบโหระพา ใส่นักๆเลยใบโหระพาหอมไม่ต้องกลัวพี่น้อง กันแล้วเลยนะครับด้วยเมนู ผัดที่ปิดไฟเลย รสชาติก็จิ้มกำดู
You think you can keep up?
อืมพอดีเป๊ะอืมพี่น้องน่ากินก็ครับ เมนู ผัด บะเขือใส่เนื้อนะใส่ใบโหระพาน่ากินขนาดพี่น้องเฮ้ย เอาละ ตักข้าวฮ้อนๆไปนั่งกินลำๆสักกับเตอเอาพี่น้องคนไหนใครอยากจะทำตามเมนูนี้ก็ลองทำดูนะครับโดยมะเขือผัด อ่าใส่เนื้อผัดใส่ใบโหระพานะครับหรือจะขอตัวไปนั่งกินใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกลินตัวด้วยครับบ๊ายบาย